ซื้อเรียบร้อยแล้วใบเฟิร์นจริงหรือเปล่าซื้อแล้วคุณตาส่องต้องตา
ได้วะ
ชื่อแบบร้อยจังแก
เดืออะไรได้วะ โอ้
น้องเจนแพ้ท้องไหมวันนี้เป็นวันแรกที่หนูเวียนหัวนะคะทุกคนดูหน้าตาหนูตอนนี้หนูก็จะแบบมึนๆแต่ก็อยากมาไลฟ์เพราะว่าวันนี้คนซื้อบัตรเยอะจริงๆนะคะเกินคาดเลยตอนนี้ทะลุห้าล้านแล้ว
หน่อย หน่อย
หยอกนะคะหยอก อ่ะเป็นสปอนเซอร์หนึ่งคนกินส้มกำหนึ่งอัน
ตรงกำในคือเราทะละ
เออลืม และอย่างที่บอกก็คือแบบไลฟ์รอบนี้เราจัดหนักจัดเต็มเลยอย่าใส่รองเท้าส้นสูงนะเดี๋ยวเป็นห่วงนะ ได้เลยค่ะ ใส่ประมาณนี้นะคะ อยู่โต๊ะนะวะ เป้าหมายของเราอยู่ที่ สามพัน คน
มันดีปะนี้เลยถึงเรา ไม่ตัดนะ
อ๋อไม่เป็นไรเป้าหมายของเราเนี่ยอยู่ที่ สามพัน คน นะคะ ซื้อแล้วได้ลูกผู้ชายแน่นอนจริงไหม ถ้าลูกผู้ชายก็อย่าให้กวนเหมือนพ่อมัน พ่อมันกวนมาก น่ารักแบบนี้ได้ลูกสาวอุ้ย ขอให้เป็นศิลปิน นะคะ
ลอง stream จ้า
โอนจองเลยจ้า
คุณเอ้ยคนนี้วะคุณครีม
ใครนะคะจะเป็นสปอนเซอร์แจ้งได้เลยเดี๋ยวเราปักหมุดชื่อเลยนะคะ แบบว่าเจนนี่พี่อยากแจกสิบใบอ่ะพันห้าโอนมาว่าไปนะคะ สี่พันสามร้อย คนที่อยู่ตรงนี้นะคะไลฟ์นี้ไม่มีการแจกบัตรแต่ว่าจะมาไลฟ์เพื่อให้ทุกคนซื้อบัตร ช่วยซื้อหน่อยจะเอามาซื้อแพมเพิร์ส รับบัตรคนละครึ่งไหมคุณพระ คนละเจ็ดสิบห้าบาทเด้อ ไม่มี ไม่มีการรับชมในสถานที่จริงนะคะเพื่อป้องกันนะคะการติดโควิดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วชมผ่านออนไลน์เท่านั้น